เอาไหมเอาเลย เรียบร้อย
จ้าจ้า ลุกลุกไปลุกไปสองอัน
เบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะ หลังจาก ที่เก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่นะครับนี่ ถือว่าได้ เจ็ดแปดโลนะครับเนาะบ่ขาด ปลาสองตัวโลสามตัวโล นี่ครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี หนุ่มบ้าน Fishing ทุกคนครับ วันนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าและเหมือนเดิมนะครับเนาะกับหนุ่มบ้าน Fishing ครับผม วันนี้มาหมายบ่อมานะครับผมหมอหมายกึ่งธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ กว้างครับสิบกว่าไร่นะครับเนาะจังใดจะใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ มาลงเบ็ดกันเลยครับพี่น้อง เบิ่งสภาพบรรยากาศนะครับเนาะ รอบๆไม้ครับ มาแปลกตานะครับเนาะแต่ก่อนมันจะเป็นต้นกระถินครับ ต้นกระถินนี้ใหญ่นะครับเนาะแถวนี้สุด สุดถนนเลยแต่ตอนนี้ ลุงเพิ่น ตัดเผาแล้วนะครับเนาะ ต้นมะพร้าวก็ ใหญ่แล้วครับเนาะเนี่ย บรรยากาศครับ โอ้สวยงามครับผม มีนานานักตกปลามา หลายคนแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดเรียบร้อยครับผมสี่คัน เป็นหน้าดินเนาะครับเนาะรอติดตามรับชมนะครับเนาะว่าสิมานประมาณ ส่วนวันนี้ก็มานำกันสองคนครับผม กับเมียเนาะครับเนาะนี่
ค่ะ
สองคนครับผม ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ติดเทียบคลิปนะครับเนาะอย่าลืมติดตาม เฟซเฟซบุ๊กนำเด้อครับหนุ่มบ้าน Fishing นะครับเนาะ ก็มีคือกันครับผม มารอรอรุ่นนำกันนะครับเนาะว่าสิหมานพี่น้อง มื่อนี้ก็ได้มา สามเดือนเนาะครับเนาะบ่ได้มาตกเบ็ดเนาะครับเนาะ ก็มาลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมาน หมายบ่อกึ่งธรรมชาติเนาะครับเนาะ มารอรุ่นนำกันนะครับ ลุยครับพี่น้องยาวๆนะครับเนาะ
ไปเอากุ้งมา
เฮ้ย เอาแล้ว
รองเท้ามา
อันแรกแล้ว รองเท้านี่ไหน
รองเท้าเพื่อนนั่งครับ
เท้านี่ นี่ เดี๋ยวให้มันดึงก่อนนั่งอยู่ในร่ม นี่นี่ดึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วแม่บ้านกำลัง จัดการแล้วครับเนาะ เอาไหมเอาเลย เรียบร้อย อืมตีหน้าแล้ว ได้ปะ เอาแล้วครับผม ตัวแรกนะครับเนาะ
มีปลาอะไร
หมานบ่วะเอามาฝั่งนี้เนี่ยเออ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้ มาแล้วครับ
ปลาอะไรอ่ะปลาตะเพียนเหรอ แน่นอนเลย
ปลาอย่างน้อนี่เนาะ
ปลานิล
โอ้ปลานิลครับผม นินไส้
เย
ฝ่ามือนะค้รับเนาะถือว่าไส้ สามโตโลนะครับเนาะถือว่ามานะครับเนาะ สุดยอดครับผม โอ้โหมัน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 เอาว่างว่างเดี๋ยวปลด ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม
โอ้ยยังไม่ได้
เต็มแรกนะครับนะ
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวอยู่เอาผ้ามาไหม
เอามา
มาทำก็ได้มาเทสกินข้าว
ระวังมือด้วยจับ อืมสุดยอด โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่กล้องเนี่ย โอ้โห ใส่สวยครับผม โอเคครับ เอาอีกแล้วนิดนึง เอาอีกแล้วครับผม เย็นนี่เลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ยเดินข้ามเบ็ด
โอ้โห ยอดยอดครับผม
อ้ายตะเพียน
ใส่สวย อือหือใส่เต็มท้องครับผม นี่ ใส่นะครับ มันมาเนาะครับเนาะ โอเคครับ อ่ะปลด เรื่องนี้ตรงที่ตรงที่
อ๋อนี่ก็
กล้องกล้อง
ต้องจับไปแล้ว อุ้ยหลุด <laughs> ตัวใหญ่ด้วย
หลุดครับผมโอ้เสียดาย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นก่อน อุ้ยหลุดตัวหน้าตาตาเลย
โอ้เสียดาย
เพราะมัน
แล้ว
เพราะมันเปิดช้า
มาอีกแล้วครับผม ปลานิลใส่สวยๆนะครับเนาะ โอ้โห
โอ้โหอันนี้สวยจัง
นี่ครับผม ไซส์ครึ่งโลนะครับเนาะ
ให้เลยถ่ายรูปให้
สุดจันครับผม นี่ เพิ่งมานะครับเนาะสามเดือน จอด
เดินอ้อมหน่อยนะ
นี่ครับผม สุดยอดครับผมเต็มครึ่งโลนะครับเนาะ มันมันครับ
ตรงนั้นตรงนั้น
เดี๋ยวนะ ไปยัง
ปลานิล นี่ไง
นี่ดูกล้องนะ
นี่ไงโชว์แล้ว
กด ดูกล้องเลย
เตรงเตรง
งัดมาทางที่เดียวเข้าเลยงัดเลย จะเข้าอันนั้นน่ะ งัดมาทางที่ทางขวา
ฮะ นั่นแหละ
งัดงัดสายมันมาทางนี้
ตรงไหน
พ้นมา
ไหนอยู่ ที่ไหนอะปลา ไหนละปลา
เดี๋ยวมันเกี่ยวกับคันอื่นนะงัดมาทางนี้
งับแล้วเกี่ยงแล้ว เอาทำไมมันนิ่งเลยล่ะ
เปลี่ยน
ไม่ใช่
เอาไปนี่
โธ่
เอาโพส
ว่าฉันจะพักผ่อนนะ ไปไป ทำตัวทำตัว สวย
นี่ครับผม สามตัวโลนะครับเนาะ สองตัวโลสามตัวโลประมาณครับ ฮะ นี่ครับผม มานะครับเนาะฝ่ามือครับ ตรงนี้ครับผม โอ้มาเรื่อยๆนะครับ
ไม่รู้อีกเหรอ
นี่ครับผมไปเรื่อยครับผมภาพสอง กดให้หน่อย ตัวกล้องด้วย
น้องตัวทำไมล่ะ แรงแรง ไม่โชว์
กล้อง น้อยอยู่เลยต้องคัดออกตัวน้อยอยู่เลยคัดออก
ไม่คัดออกหรอกพอดีเอา
ตัวกล้องทำไม
โชว์รู้
ระวัง
แล้วทำกัน โอ้ลุกลุกไปลุกไปสองอัน อันนี้ด้วยนะ
อันนี้ มารอบเดียวเลยนะ
ดูจากโอ้
ปล่อยมันเลย เล็กปล่อย
อ๋อ
เอาภาคสอง เล็กออกปล่อยตัวเล็กออก
ลาทู
ตัวกล้องนี่ไม่เคย
เราอยู่ไกล ปลาทู
ตัวน้อยครับ สวยเลยเนาะ
สวยตัวน้อยที่ไหนล่ะ ใหญ่ของข่อย
นี่ครับผม มาเรื่อยๆครับ ครับผมสามโตเลยนะครับเนาะภาพสามครับ ยอดครับผม
อ๋อนี่มันกินไม่ได้
นี่ครับผม ไปสวยๆนะครับนะ มันครับผมอ้วนๆเลย ยอด ใส่สวยนะครับเนาะอ้วนๆเลย มันๆครับ อีกแล้วครับผม ไปงามๆนะครับเนาะอ้วนๆยอด
อืมอืมอืม ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว
ได้ปะ
ได้
โอ้ ได้ปะ โอ้
หมวกก็ไม่ให้
หมวกก็ไม่ได้ใส่ ใส่ป่าโอ้
สู้ชีวิตมากเลยนะดึงขนมมาด้วยแน่เลยพี่จ๋า
เอา แม่มันจัดแล้วครับ
นี
โอ้
่
โหตัวใหญ่เลยครับอ้วนปุ๊บเลย สุดยอดครับผม มันมันครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้อง
ดีจังเลย
ครับผม มามาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับเนาะ ปลาก็กินเรื่อยๆเนาะครับเนาะตอนนี้ต้องได้พักเนาะครับเนาะก็คือ ตอนนี้ผมบ่ <laughs> บ่ตีเลยนะครับเนาะวางไว้ก่อนสองคัน ก็คือบ่ไหวนะครับบ่ทัน มันกินกินจัดเกิน
กินจะจืน
กินจัดเกิน
กินจะจืน
อืม นี่ครับหน้าหน้าก็ มาเรื่อยๆนะครับเนาะ บางคนก็กลับแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับตอนเที่ยง
ร้อนสุดยอดใช่ไหม
ฮ้อนนะ <laughs> แต่มีลมอยู่นะครับเนาะแต่ก่อนมันเป็นป่ากระถิน แต่ตอนนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับเนาะ ระวังรอปลากินเบ็ดก็นั่ง นี่ครับใต้ต้นมะพร้าว เนี่ยกินบักไฟไปนำ อืมสองคนเนาะ คนสวย แม่บ้านก็มาเล่นโทรศัพท์นะครับเนาะ มาซอยเอ่อ
ว้าย
ดึงปลาอยู่ครับสี่ห้าโต
เออมันดังมันบางงามมีนภาดูดูดู
ก็ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับเนาะ มาซอยกันนะครับเนาะไอ้กลัวอยู่ซื่อครับอยู่ห้องบ่มีหยังเฮ็ดครับพี่น้อง ก็เลยพามาเปิดหูเปิดตานะครับเนาะ จังใดจะใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องหนุ่มบ้านบ้านฟิชชิ่งนะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืม ติดตามเพจนำเด้อครับพี่น้องเพจ Facebook นะครับเนาะ หนุ่มบ้านบ้านฟิชชิ่งนะครับเนาะ สามารถเข้าไปเบิ่งอีกช่องได้อีกช่องทางนึงนะครับเนาะ เย็นครับเพราะว่ามันเป็นต้นมะพร้าวนะครับเนาะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับเนาะมันหน้าท่านใดที่ที่อยู่แถว สมุทรสาครนะครับเนาะหรือใกล้ๆละแวกกรุงเทพนะครับเนาะ ที่จะมาตกปลากะขอเรียนเชิญนะครับเนาะ บ่อนี่ บ่คิดค่าเบ็ดครับผมเอามาจากคันก็ได้ คิดค่าปลาแค่โลละห้าสิบบาท บ่มีบ่อใดที่เป็นเอ่อที่คิดเหมือนลุงนะครับเนาะเพราะว่าลุงคิดถูกนะครับเนาะ มีบ่อนี้บ่อเดียวครับเนาะครับ เป็นเอ่อหมายกึ่งธรรมชาติเนาะครับเนาะ มา มารอติดตามอีกจักหน่อยนะครับเนาะว่าจะพาเมียกลับแล้วล่ะเพราะว่าได้กับประมาณ เจ็ดแปดโลนะครับเนาะก็คิดว่าน่าจะพอแล้ว ก็รอติดตามอีกจักหน่อยครับผม
ผสมไป เผื่อแก้มจะไม่ใหญ่
เป็นอะไรความคิด ที่ได้มาตกปลามันนี้
มันร้อน
ร้อน
อืม
ก็
ร้อนมาก
ว่า แต่กินอยู่บ่ปลา
กิน
อ๋อ <laughs> คือกิน ฮะ
เอากับข้าวเนาะ
อ๋อก็เข้า
<laughs> ไม่เอามันคิดดิ
อ่าลองลองเว่าซับเขมรให้ฟังหน่อยเอา
ไม่
เอา เขมรเนี่ยปลาเขาเรียกว่าอย่างปลาเนี่ย
ไตร
อ๋อไตร แล้วมามาตกปลาล่ะมาตกปลาเป็นภาษาเขมรก็เรียกว่าอย่าง
เรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะ ระหว่างรอปลากินเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็คือ
ไม่ใช่ไอ้มาตกปลาภาษาเขมรอะ
เพราะว่าเมียผมก็เป็นคนสุรินทร์เนาะครับเนาะเพื่อนก็สามารถเว้า
อะไรอ่ะ
เอ่อทางบ้านเพื่อนเว้าเขมรนะครับเนาะอ่ะลองเว้าให้ฟังหน่อย
อะไร ไม่ใช่ ฉันนะฉันไม่รู้ว่าภาษาไทยที่เขาเอาเบ็ดใหญ่ๆอย่างนี้มาตกเขาพูดภาษาเขมรว่ายังไง
เออฉันมาตกปลาเนี่ยตกปลาที่บ่อเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่าอะไร
ไม่ได้
เพื่อนว่าอย่าง
ไม่ได้
อ่ะ ชวนพ่อแม่พี่น้องให้มากดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะ ว่าเป็นภาษาเขมรอ่ะ
ไม่เอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้หน่อยนี่จะปิดคลิปแล้วนี่
ไม่ได้
อ๋อแล้ว
ไม่ได้
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางอีสานใต้อ่ะ บางบางทีเพื่อนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วหรอ
ไม่ได้ เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องอยู่แล้ว
<laughs> ฮัลโหล
แต่คนที่ใช้พูดภาษาเขมรนะพูดไม่รู้ไม่ได้พูดไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่เอา
อ่า
ไม่พูด
อ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สาวแล้วเร็ว
อืม เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
เออโอเคครับพี่น้องที่ตามรับชมอีกจักหน่อยนะครับเนาะพากันกลับแล้ว
พอแล้ว อุ๊ยได้เฉย
นี่ครับผม แต้มสุดท้ายนะครับเนาะพาเมียกลับแล้วนะครับเนาะ นี่ครับก็ถือว่าโตสามตัวโลนะครับเนาะปลาไส้นี่ ถือว่าอ้วนอยู่ครับไป เก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ไป เบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะ หลังจาก ที่เก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่นะครับนี่ ถือว่าได้ เจ็ดแปดโลนะครับเนาะบอกขาด ปลาสองตัวโลสามตัวโล นี่ครับโอ้ อืม ใส่ตัวซ้ำฝ่ามือ สองตัวโลสามตัวโลนะครับเนาะ โอ้ นี่ครับ ถือว่ามานถือว่ามานเนาะครับเนาะเพราะว่าสามเดือนผมไม่ได้มา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ เฟซบุ๊กหนุ่มบ้านฟิชชิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าเอาไว้พบพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลา ไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับผม ย้อนแสงนี่ ใส่สวยๆนะครับเนาะ